อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกว่า ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนขึ้นต้นไม้ มันจะใช้ทั้งชีวิตของมันโดยเชื่อว่ามันช่างโง่เขลา ทุกๆท่านและคณะลูกขุนในวันนี้ ผมขอฟ้องร้องระบบการศึกษา ดีใจที่คุณมาได้นะครับ พวกเขาไม่ได้แค่ให้ปลาปีนขึ้นต้นไม้ แต่ยังให้พวกเขาปีนลงอีกต่างหาก และให้มันวิ่งอีกสิบไมล์บอกผมหน่อยโรงเรียน คุณภูมิใจในสิ่งที่พวกคุณทำหรือเปล่า เปลี่ยนคนเป็นล้านๆให้กลายเป็นหุ่นยนต์ มันสนุกหรือเปล่า คุณรู้ตัวบ้างไหม ว่ามีเด็กกี่คนที่เหมือนกับปลาตัวนั้น เรียนอย่างหนักในห้องเรียน แต่ไม่พบพรสวรรค์ของตัวเอง ได้แต่คิดว่าตัวเองโง่ และเชื่อว่าตัวเองไร้ค่า แต่มันหมดเวลาแก้ตัวแล้ว ผมขอกล่าวหาโรงเรียนว่าเป็นฆาตกรฆ่าความคิดสร้างสรรค์ทำลายเอกลักษณ์และเหยียดหยามทางความคิด เขาคือระบบล้าสมัยที่หมดอายุไปแล้ว ข้าแต่ศาลที่เคารพ นั่นคือคำแถลงเปิดคดีของผม ผมขอแสดงหลักฐานสนับสนุนรูปคดี และผมจะพิสูจน์ให้ดู
เชิญครับ
ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ เคยเห็นหรือเปล่า นี่คือโทรศัพท์เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างใช่ไหม ฟังก่อนนะ นี่คือรถสมัยนี้ และนี่คือรถเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างใช่หรือเปล่า งั้นดูนี่ นี่คือห้องเรียนสมัยนี้ และนี่คือห้องเรียนเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ช่างน่าอับอาย กาลเวลานับร้อยปี แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และคุณยังอ้างว่ากำลังเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับอนาคตอย่างนั้นน่ะเหรอ ด้วยหลักฐานเหล่านี้ผมขอถามว่า คุณเตรียมพร้อมนักเรียนสำหรับอนาคต หรืออดีต ผมทำการบ้านเรื่องของพวกคุณมาแล้ว และมันฟ้องว่าคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อฝึกคนไปทำงานในโรงงาน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบังคับนักเรียน นั่งเป็นแถวให้เรียบร้อย และบอกให้นั่งเฉยๆอยากพูดแล้วค่อยยกมือ พักแค่ตอนกินข้าวเลยใช้เวลาแปดชั่วโมงต่อวันเพื่อบอกว่าต้องคิดอะไร โอ้ แล้วก็ให้แข่งกันเพื่อเกรด เอ สัญลักษณ์แห่งสินค้าคุณภาพ เป็นเนื้อเกรด เอ ผมเข้าใจ ในช่วงเวลานั้นมันแตกต่าง พวกเรามีอดีต และผมก็ไม่ใช่คานธี แต่ในวันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ผีดิบอีกต่อไป โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่ม เอาจริงเอาจัง พึ่งพาตนเองได้ มีความสามารถในการเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์และทุกคนจะบอกคุณว่า ไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้ แน่นอนช่วยอธิบายหน่อย ทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนแม่พิมพ์ขนม หรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้สอนสิ่งห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดนะ
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกัน ให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลของมันก็คือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ และมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโรงเรียน เป็นการศึกษาที่ล้มเหลว คุณครูหนึ่งคน สอนเด็ก ยี่สิบ คน โดยแต่ละคนมีจุดแข็ง ความต้องการ พรสวรรค์ และความฝันที่ต่างกัน แต่คุณสอนในสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ นี่มันแย่มากนะ ทุกๆท่าน เราไม่ควรละเลยสิ่งนี้ นี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา และผมขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้างหน่อย
ขอค้านครับคำค้านตกไปผมอยากฟัง
มันน่าอาย ผมหมายถึงอาชีพครูมีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ คุณครูกลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจที่คุณครูไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก ว่ากันจริงๆนะครับ ครูควรได้เงินมากเหมือนหมอ เพราะคุณหมอสามารถผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตเด็ก แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็กและอนุญาตให้เด็กใช้ชีวิตที่แท้จริงคุณครูคือฮีโร่ที่มักจะถูกใส่ร้ายแต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหาพวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือกหลักสูตรถูกออกแบบมาจากคนในกระทรวงคนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิตเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผลบ้าบออะไรนั่นพวกเขาคิดว่าการกาข้อสอบมั่วๆจะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยความจริงก็คือการสอบแบบนี้มันหยาบเกินกว่าจะใช้ได้มันควรจะถูกยกเลิกได้แล้วแต่คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้นะครับมาฟังเจเคลลี่ดีกว่าเขาคือคนคิดค้นมาตรฐานการทดสอบเขาบอกว่าการสอบแบบนี้มันหยาบเกินกว่าจะเอาไปใช้และต้องถูกแบนมันไร้ประโยชน์เรียนทุกๆท่านในห้องนี้พวกเรายังคงทำแบบนี้ผลลัพธ์มันมีแต่แย่ลงผมไม่ได้มีความศรัทธาในโรงเรียนแต่ผมมีความศรัทธาในผู้คนและถ้าเราสามารถปรับแต่งแผนสุขภาพรถและรูปแบบ Facebook มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำให้การศึกษาปรับแต่งได้เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอย่าทำในแบบที่โรงเรียนต้องการเพราะมันไร้ประโยชน์นอกจากเราจะดึงจิตวิญญาณจากนักเรียนแต่ละคนออกมาได้นั่นควรจะเป็นหน้าที่ของเราเราต้องเลิกใช้วิชาบังคับแต่เราต้องให้เข้าถึงหัวใจของเด็กทุกคนแน่นอนวิชาเลขก็สำคัญแต่ไม่ได้สำคัญไปกว่าศิลปะหรือการเต้นให้ทุกๆพรสวรรค์นั้นได้มีโอกาสที่เท่าเทียมกันผมรู้มันฟังเหมือนเพ้อฝันแต่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ตอนนี้พวกเขามีชั่วโมงเรียนน้อยลงครูมีรายได้ที่มากพอเด็กไม่มีการบ้านพวกเขาเน้นความร่วมมือแทนที่จะแข่งขันกันแต่ที่มันเด็ดคือตรงนี้การศึกษาของพวกเขาทิ้งประเทศอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นประเทศอย่างสิงคโปร์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันโรงเรียนอย่างมอนเตสซอรี่โปรแกรมแบบคานอะคาเดมี่มันไม่ได้มีทางออกแค่ทางเดียวเราต้องไปกันต่อทุกๆท่านแม้จำนวนนักเรียนจะมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแต่พวกเขาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอนาคตของพวกเราช่วยกันใส่ใจกับความฝันของพวกเขาและนี่คือความท้าทายที่เราต้องทำให้ได้ นี่คือโลกที่ผมเชื่อ โลกของปลาที่ไม่ต้องถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นไม้อีกแล้ว ผมขอสรุปเพียงเท่านี้